สวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมบ้านย่านะครับ ที่ บ้านกรุงธนสารตำบลหนองสารอำเภอเมืองขอนแก่น นะครับ วันนี้มานะครับ มางานศพปู่ นะครับ ข้างบ้านเป็นปู่ที่เคารพนับถือนะครับ แล้วก็ถือโอกาสมากัน เยี่ยมย่าด้วยนะครับ ก็ <laughs> มาหาผักบ้านๆไปกินนะครับวันนี้ได้ข่า ได้ข่าแดงนะครับมาด้วย นะครับนี่ก็เป็น นะครับบรรยากาศทั่วๆไปของ บ้านเรานะครับ นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ครับอ่า นี่เป็นท่อมนะครับกระท่อมหลังแรกตั้งแต่บ้านมานะครับแล้วก็มีเอาผักมาปลูกตอนช่วงป่วยใหม่ๆนะครับก็มี มะม่วงหาวมะนาวโห มานะครับนี่มาหาเก็บผัก นะครับโอ้ ล็อกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ อ่านะครับ บรรยากาศทั่วไปของบ้านนะครับ ของสวนนะครับบ้านสวนซึ่งเป็นน้องอยู่นะครับเป็นเล้า ยุงช้างเก็บข้าวสารนะครับข้าวเปลือกที่ข้าวเปลือก นะครับ นี่เป็นบ้านน้องชาย ทำอยู่ทุ่งนานะครับ จะไปหาเก็บผักดูที่ว่ามีผักอะไร น่ากินบ้างนะครับ เป็นสวนผักของคุณแม่นะครับ มีฝั่งนู้นด้วยนะครับ ทุ่งนาน้องก็มา ไถ กบหญ้านะครับ เตรียมปลูกข้าว รอบต่อไป อยู่ยอดผัก นะสูบน้ำไปรอบหนึ่งนะครับ ได้ปรับพื้นที่ จะมาหาดูยอดผัก บุ้งไปผัดนะขึ้นใหม่ พอมีหรือเปล่านะครับ ดูมะม่วงหาวมะนาวโหต้นนี้ แดงเต็มต้นเลยครับ เยอะอยู่ ไปมาดูผักเม็ก ไม่เป็นยอด สวนผักของย่านะครับ ประมาณนี้ อืม ไปมารดน้ำผักให้ย่า โอ้โเป็นสวนผักธรรมชาติของย่า ปลูกไว้เยอะ ปลูกไว้เยอะ โอ้โหมาดูชะอม มีหญ้าเก็บหน่อไม้แล้วแมงกินยอดหมด ไม่เหลือ อือหือหน่อไม้ กำลังขึ้นนะครับ เป็นเพี้ยขึ้นเต็มกอ เดี๋ยวเราไปดู หน่อไม้กันครับว่ามีออกหน่อหรือเปล่า เพราะสองสามวันที่แล้วย่า ต้มไว้ให้นะครับ เก็บมาต้มไว้ให้ เราไปดู หน่อไม้กัน มันขึ้นหรือเปล่าช่วงนี้ สวนผักหญ้าหน้านี้ ยังไม่ได้เตรียม รก รกมากมากเลย ขาอ่อนเยอะแยะเลย ขุดไปนิดนึงแล้วครับไม่ไหวเหนื่อย ดูหน่อไม้ป่านี้หน่อย กอนี้ ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น ขนาดฝนตกบ่อย ขึ้น กอนี้ก็ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นแล้ว เห็นป่า สวนผักหญ้า มีอะไรเก็บได้ เนี่ยก็เป็น สวนผักเก่า สวนใบหม่อนเลี้ยงไหมนะครับแต่ก่อนหญ้าเลี้ยงไหมปลูกไหม โอ้โหขาหญ้าเยอะแยะเลย ขยันขุดไปขาย หญ้าอยู่คนเดียว นะครับน้องก็ทำงาน กลับบ้านทีก็ตอนเย็นนะครับก็เลยไม่ค่อยมีคนดูแล นี่ครับใบชะพูขึ้นเต็ม เลย เลยรก ไม่มีใครช่วยย่า ย่าก็อายุเยอะแล้วนะครับไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน สวนผักนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ แห้งไปหมด นะครับก็ประมาณนี้ครับสวนหญ้านะครับ มาดูกอไผ่กอนี้กำลังขึ้นครับ อาทิตย์หน้าน่าจะพอดี แตกหน่อเยอะเลย โอ้หน่อนี้ใหญ่แล้ว สองหน่อ นี่เลยนะ เอาเลยนะครับอุ๊บ นี่ด้วย หาแล้ว มีอีกไหม
เบิ่งทางพุ่นต่อพุ่นเลยสิมีอยู่ที่ใด
ย่า นึกคุณแม่ ก็ได้อยู่
พูนก่อน
มีอยู่เดี๋ยวไปดูอีกกอหนึ่ง ย่าบอก นี่ก็เป็นที่นาของย่านะครับที่นาสวนนา ที่จะแบ่งให้ลูกๆหลานๆ โอ้โห ตัวหลีมีไหมเอ่ย มีไหมมีไหม อืมเจอแล้วหน่อหนึ่ง ลุยครับลุยลุยลุย หน่อไม้หน่อไม้พวกภาษาอีสานนะครับ ภาษากลางเขาเรียกอะไรไม่รู้ นะครับหน่อไม้ลวกหน่อไม้ลวก นะครับ อันนี้อีกหรือเปล่า ไปดูนิดนึงนะครับ เผื่อมันซ่อนแอบอยู่ อือหือหมด หน่อเดียว แต่ยังดีได้เพิ่มกัน นะครับผลงาน ตอนนี้ หน่อเดียว อือหือ นี่ เคยมาถางรอบหนึ่งแล้วนะครับถางเราไม่ได้มาทำอะไรต่อ หญ้ารกขึ้นอีก นะครับ อือหืออย่างนี้ แบ่งพื้นที่นะครับ โอ้โห พักได้ป่ะนะแม่ที่ว่าพักยี่ทกอย่างที่ว่า
ได้แล้วพอบ่แบบนี้
อืม พอ
ได้สองกำ
อืม นี่ก็คุณแม่นะครับ
บ่ทันได้ หาเก็บตัวยอดตั้งแต่
โอ้โหห่วยจะมาได้กี่แข้งหนึ่งมันตัวนี้ ครับ เนี่ยยากำลังเก็บยอดกฐินให้ ต้องหลายเนาะก่อนกินคนเดียว โอ้โหยอดกำลังสวยเลยครับ อันนี้ยอดกฐินเล็กนะครับ เด็ดนะครับเด็ดแล้วเด็ดแล้ว ของดี นี่ผักสวนครัวรั้วกินได้ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ อืออุ้มหนีแม่แม่งามขนาดเลย อือ ของแท้ เห็นไหมโอ้ย งามแฮง
โอ้มาแดง
ระวัง
โอ้ยแดงไป
โอ้โหสูง
ว่าไงถึงในสวนคน
เอาละ เอ๊ะผักเมกยาเพียงขึ้นยอดผักติ้วผักติ้วแต่ผักเมกผักเมก
เอาบ่
เอาผมเก็บเอา
ระวังขี่ไก่เลย ไก่มันนอน
มาเก็บยอดผัก เมกผักเมก สวัสดีครับ นายขอยอดผักหน่อยเด้อ โอ้โหยอดผักเมกครับแหม่มาสูงเถอะ โอ้โหนู่นครับ ของแท้ของแท้ อือหือ ไม่จะเอาถึง เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน